สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูบุ้งเหมือนเดิม เด็กๆคะสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไรคะ ต้นไม้ใช่ไหมคะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนมาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสและ แล้ววันนี้วันศุกร์ก็มาพบกับคุณครูบุ้งเช่นเคย ก็ยังอยู่ในเรื่องของต้นไม้อยู่นะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนั้น คุณครูมีแบบฝึกหัดง่ายๆ เกี่ยวกับต้นไม้ให้เด็กๆได้มาลองทำกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ
แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆ left count and match แปลว่าให้เด็กๆนับใบไม้ และโยงเส้นจับคู่จำนวนใบไม้กับตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ <coughs> อันดับแรก เดี๋ยวเรามาเขียนตัวเลขกันก่อนนะคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง ลากลงมา เลขสองเหมือนตะขอ ชืบ เลขสาม หยัก หยัก เด็กๆเขียนตามคุณครูพร้อมกันเลยนะคะ เอานิ้วจิ้มลงไปที่หน้าจอนะ เลขสี่เหมือนใบเรือ เลขห้ามีหลังคา เลขหก ท้องป่อง ต่อไปเดี๋ยวเราจะมานับจำนวนใบไม้และโยงเส้นจับคู่กับตัวเลขนะคะ มาดูช่องแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสี่คือตรงไหนคะ ลากไปหาเลขสี่เลยนะคะ เพราะว่าใบไม้มีจำนวนแค่สี่ใบ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเหลือง yellow ทำในช่องต่อไป นับใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า และใบที่หก เลขหกอยู่ตรงไหนเอ่ย ชืบ เลขหกท้องป่องนะคะ ต่อไปคุณครูเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม สีส้ม orange นับใบที่หนึ่ง อ่า มีใบเดียวก็ต้องโยงไปที่เลขหนึ่ง เหมือนเสาธงนั่นเอง ต่อไปครูเปลี่ยนสีเป็นสีแดง red ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า เลขห้าอยู่ตรงไหนนะ อ่า เด็กๆทันไหมคะ ต่อไปคุณครูขอเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู pink หนึ่ง สอง สองใบนะคะ ก็โยงเส้นไปที่เลขสอง เหมือนตะขอนั่นเอง ต่อไปสีน้ำเงินภาษาอังกฤษเรียกว่า blue หนึ่ง สอง สาม เลขสาม โยงไปหาเลขสาม หยักหยักนะคะ ชึบ อ่า เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาระบายสีใบไม้กันนะคะ คุณครูบุ้งก็จะเลือกสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า green ระบายให้ทั่วทุกใบเลยนะคะ คุณครูจะเปลี่ยนหัวปากกานิดนึง อ่า ระบายสีกันนะคะ โอเค ลากไป นับเลขไปด้วยเลยก็ได้นะคะ จะได้ฝึกการนับเลขไปในตัว สี่ ห้า หก อ่า ต่อไปช่องต่อไป หนึ่งใบ ช่องต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องนี้มีห้าใบ หนึ่ง สอง ช่องนี้มีสองใบ หนึ่ง สอง สาม และช่องนี้มีสามใบนะคะ อ้าว เด็กๆทำเรียบร้อยแล้ว จับคู่ภาพกับตัวเลขแบบนี้ ให้เด็กๆไปฝึกนับ แล้วก็จำเลขนะคะว่าเขียนแบบไหน หรือเด็กๆฝึกเริ่มจำจากตัวเลขเลขที่ของเด็กๆก็ได้นะคะ ว่าเขียนแบบไหน วันนี้เด็กๆตั้งใจทำงาน ทำใบงานแบบฝึกหัดกับครูบุ้งมากเลย วันนี้เด็กๆก็จะได้หน้ายิ้มแฉ่งลงไปนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่ คนยิ้มนะคะ สู้ๆนะคะพวกเรา เดี๋ยวคุณครูจะมีการประเมินพัฒนาการแล้วให้เด็กๆทบทวนอันเก่าๆด้วยนะคะ บทเรียนเก่าๆที่เราเคยเรียนมา สำหรับวันนี้ใบงานก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจทำนะคะ
เป็นไงบ้างคะ แบบฝึกหัดไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหม เห็นไหมล่ะ ถ้าเด็กๆได้ลองทำ ลองฝึกปฏิบัติบ่อยๆ เด็กๆก็จะทำได้ แล้วก็จะเข้าใจด้วย ต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้ บทเรียนวันนี้คุณครูก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้นั่นเอง ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยสามารถนำไปทำเป็นอะไรได้บ้าง แล้วก็มีประโยชน์อย่างไร ช่วยเหลือคนหรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกนี้ได้อย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็ทำให้โลกของเราเนี่ยสดใส เพราะว่ามีสีเขียวทำให้สบายตานะคะ อย่างที่สองก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นั่นเอง อย่างที่สามต้นไม้นำมาสร้างเป็นบ้านเรือนได้ อย่างที่สี่ช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อากาศสดใสแบบนี้นะคะ ทำให้เกิดฝนตก แล้วก็ช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยมาจากโรงงาน ควันสีดำต่างๆนะคะ และสุดท้ายช่วยคายออกซิเจนให้เราได้หายใจนั่นเองค่ะ
ประโยชน์ของต้นไม้มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลองไปมองรอบๆตัวรอบๆบ้านของเรานะคะ ว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเราเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง อาจจะเป็นหนึ่งหรือสองหรือสามข้อที่คุณครูได้กล่าวมาแล้ว หรืออาจจะเป็นนอกเหนือจากที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วก็เช่นกันค่ะ ยังไงก็ฝากเด็กๆทบทวนบทเรียนต่างๆ ไม่ใช่แค่เรื่องต้นไม้นะคะ เป็นเรื่องที่เด็กๆเคยเรียนมาทั้งหมดเลย เดี๋ยวคุณครูจะนำมาทดสอบเด็กๆเพื่อประเมินพัฒนาการท้ายบทเรียนของเรากันนะคะ ฝากเด็กๆทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องต้นไม้และประโยชน์ของต้นไม้แล้วก็คุณครูบุ้งขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ